สวัสดีจ้าทุกคนจ้ามาพ้อกับยายเพียวกินแซ่บอีกแล้วนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้ยายเพียวได้ อ่า ซุปบักเขือจ้ะ ซุปบักเขือไข่ต้ม นี่จ้ะ ผักแกล้มก็สิมีใบใบผักไทแตงกวาแตงกวาอืมแล้วก็สลัด แล้วก็สิมีแกงเลียงกินนำจ้ะมื้อนี้ เป็นแกงเลียงเห็ด แกงเลียงเห็ดใส่บวบ ใส่ฟักทองจ้ะ มาจ้ะมากินนำยายจ้ะ ซดน้ำก่อนอย่าซดน้ำอืม อร่อย แซ่บมื้อนี้ได้ข้าวเหนียวจ้ะปุ๊บเพีย มาจ้ะมากินนำกันเด้อทุกคนจ้า มา คุยปกป่นมะเขือนำกัน อ่ะ ยายคุยให้เบิ่ง เพีย เบยมาจ้ะ อืม แตงกวา อืม นัว อืม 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 ยอดผักไทหรือว่ามะระขี้นก จ้ะ อืม ขมอำลำ มาจ้ะมา อืม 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 เห็นเนาะ อืม คุย กินป่นมะเขือมันต้องคุยซุปมะเขือมันต้องคุย อืม แบบนี้เลยจ้ะ มีไข่ต้มกินนำ ไข่ต้มยางมะตูม อืม คุยจ้ะ อืม อืม อีสานแท้ๆต้องรู้จักเนาะจ้ะเนาะ ซุปบักเขือ ป่นบักเขือ เนียนบักเขือ อันเดียวกัน อีสานแท้ๆต้องรู้จักจ้ะ มาจ้ะมา อืม แซ่บ นัวปลาแดก นัวปลาแดก อืม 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 ผักแกล้มบ่หลายจ้ะ มีแค่นี้ อืม คุยจ้ะคุย อืม อืม แกงเลียงเห็ด ไว้ซดโล่งคอ อืม ซดโล่งคอดีดี อืม อืม คนมักซดอยู่แล้วเนาะ มาเด้อจ้าเด้อ กินนำกันซุคนจ้า อืม คุยแบบนี้เลย อืม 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 แซ่บ ยอดมันสิบ่ขมส่ำหน่วยมันเดะจ้ะ มันบักมะระขี้นกแหม หน่วยมันสิขมกว่า ยายว่า อืม ยอดมันสิ อืม กำลังดี ขมกำลังดียายว่า อ่อม เอาใส่แกงอ่อมก็แซ่บ อืม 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 ไข่ต้มนำ จ้ำเอา จ้ำเอา อืม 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 แซ่บคัก อืม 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 แกงเลียง แกงเลียงเห็ด อืม อืม แห้งอืม มีแฮง มาเด้อจ้ะเด้อ กินนำยาย ทุกคนจ้ะ อืม ซุปบักเขือใส่ปลาทู อืม ใส่ปลาทูน้อยหนึ่ง เพราะให้มันนัวๆ อืม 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 ยอดผักไทรหรือว่าใบมะระขี้นก อืม รสชาติก็สิออกขมจ้ะ ขมอร่อย ขมแซ่บ แต่คันคน คนบ่มักขมก็กินบ่ได้ แต่ยายยายมัก มักขมแซ่บ อืม มีหยังคัก โล่งคอ อืม อืม มากินนำยายจ้ะทุกคนจ๋า อย่าเอิ้นยากหลาย มา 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 นี่ มา คำนี่มา อืม อืม จัง อืม รูดแบบนี้แล้วจ้ะ อืม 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 คุยแบบนี้นะ อืม เอา อืม อืม แซ่บมาก อืม อืม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามด้วยจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้ะ กดไลค์กดแชร์ให้ กดคอมเมนต์ให้ เห็นทุกคอมเมนต์ เห็นทุกไลค์เด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณอีหลี ขอบคุณจากใจจ้ะ ขอให้ทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดติดตาม สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวย อย่าเจ็บอย่าจนเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ คลิปนี้ยายเพียวเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้ะเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีจ้า